เป็นรถนะคะ Celerio จี เอ นะคะ เกียร์ธรรมดานะจ๊ะ แต่ไม่ธรรมดาเลยทุกคนนี่ดูไมล์ก่อน ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ เจ็ดพัน กว่าโลเท่านั้นนะคะ พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะจ๊ะ หรือจะให้พลอยแกะให้ก็ได้ <laughs> นะคะ ไฟหน้าเก๋งติดค่ะนะคะ นี่ทุกอย่างก็ดู clean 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 ไปหมดเลยนะคะ น่ารักมาก อันนี้พับเบาะไว้ให้ด้วยนะ Celerio จี เอ นะคะ เป็นรถสีขาวมุกแบบนี้เลย เปิดท้ายกันมาดูกันนะคะ ก็สามารถพับเบาะแล้วก็เพิ่มพื้นที่นะคะ ให้ห้องสัมภาระของเรากว้างขึ้นทุกคน อยากจะได้รถแบบว่าฉันเน้นปีใหม่ ฉันไม่ชอบปีเก่านะคะ แต่ฉันอยากผ่อนเบาๆนะคะ ต้องคันนี้เลย ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พาดูรถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ แบบว่าน้องเพิ่งเกิดเลยทุกคน เป็นรถนะคะ Celerio จี เอ นะคะ เกียร์ธรรมดานะจ๊ะ แต่ไม่ธรรมดาเลยทุกคน นี่ดูไมล์ก่อน ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ เจ็ดพัน กว่าโลเท่านั้นนะคะ ได้มาแล้วหนึ่งกรุ๊ปนะคะ พร้อมส่งมอบนะคะ คันนี้นะคะเป็น Celerio นะคะ รถจิ๋วประหยัดน้ำมัน รักสิ่งแวดล้อม เบาเงินในกระเป๋านะคะ ใช้เงินออกรถเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทุกคน คันนี้คือผ่อนได้สูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดแบบไม่ต้องดาวน์ ได้ warranty ศูนย์อีกนะคะ ผ่อนเพียง สี่พันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ได้สูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ หรือว่าใครอยากจะผ่อนหมดเร็วกว่านั้นนะคะ หก ปีอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท ห้า ปีอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อยสิบแปด บาท ทุกคนเลือกเอานะจ๊ะ อยากผ่อนยาวๆ หรือผ่อนเบาๆ หรือผ่อนแป๊บเดียวก็ได้นะคะ ก็มีมาแล้วนะคะ รถปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ เจ็ดพัน โลนะคะ น้องจิ๋วของเรานะคะ เป็นตัวเดิมๆเลย หรือพูดกันบ้านๆอ่ะ ตัวเริ่มต้นนั่นแหละนะคะ แบบเบสิกใช้ขับรถอย่างเดียวนะคะ ไม่เน้นออปชั่นอะไรมาก แต่เน้นความปลอดภัย เน้นความแอร์เย็นนะคะ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ นี่นะคะ นี่เป็นเกียร์ เอ็ม ที ด้วยนะ คือทุกอย่างใหม่กริบๆเลยทุกคนนะคะ นี่ book service ติดรถมาให้เข้าศูนย์ได้อีกนะคะ ภาษีพรบต่อให้ พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะจ๊ะ หรือจะให้พลอยแกะให้ก็ได้ <laughs> นะคะ ไฟหน้าเก๋งติดค่ะนะคะ นี่ทุกอย่างก็ดู clean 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 ไปหมดเลยนะคะ น่ารักมาก อันนี้พับเบาะไว้ให้ด้วยนะ นี่จ้านะคะสำหรับคันนี้นะคะ ถ้าไปป้ายแดงต้องจ่ายเพิ่มเยอะกว่านี้แน่เลยนะ แต่คันนี้นะคะ Celerio จี เอ หนึ่งจุดศูนย์ เกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้ราคาพิเศษกับ พี เอส Auto เพียง สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะจ๊ะ ไปดูกันที่ภายนอกเลยดีกว่าค่ะ ไป้า ไปดูภายนอกกันนะคะอุ๊ยโอเค ได้แล้วกุญแจทุกคนไปดูภายนอกกันนะคะ คันนี้อย่างที่บอกว่ารถเขาแบบน่ารักปุกปิก เน้นปีใหม่กริบๆ เน้นใช้งานกรุบๆนะคะ เอ๊ยยังไง ไม่ใช่ขนมทุกคนนะคะ มีคนแอบหิวแหละนะคะ นี่นะคะ Celerio จี เอ นะคะ เป็นรถสีขาวมุกแบบนี้เลยนะจ๊ะ ล้อเดิมศูนย์ค่ะ ยาง Bridgestone ค่ะ ด้านข้างกระจกนี้แบบหมุนนะ กระจกแบบ basic เลยนะคะ นี่มือจับนะคะ สีดำกันสาดมาพร้อมแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังคันนี้จะบอกว่าเธอมีกล้องหลังให้ด้วยนะ มีกล้องหลังมาให้ด้วยนะจ๊ะ นี่เปิดท้ายกันมาดูกันนะคะ ก็สามารถพับเบาะแล้วก็เพิ่มพื้นที่นะคะ ให้ห้องสัมภาระของเรากว้างขึ้นทุกคน อยากจะได้รถแบบว่าฉันเน้นปีใหม่ ฉันไม่ชอบปีเก่านะคะ แต่ฉันอยากผ่อนเบาๆนะคะ ต้องคันนี้เลยนะจ๊ะ รถปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์น้อย เจ็ดพัน โลนะคะ ผ่อนเพียง สี่พันเก้าร้อย ตลอดสัญญาได้สูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ให้ดูความเดิมของตัวน็อตกัน น็อตเดิมๆ นี่เลยนะคะ เดิมมาก ตัวล็อกกลอนประตูเดิมนะคะ รถสวยจริงๆนะคะ เอาละคันนี้นะคะก็พิเศษกันสุดๆแล้วนะคะ จัดมาให้แล้วนะคะ Celerio จี เอ นะคะ นี่พลาสติกตรงนี้ก็ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ เบาะพรมสลับผ้า สวยๆค่ะ คันนี้ราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ เกียร์ธรรมดา ปี สองพันยี่สิบสอง ผ่อนเพียง สี่พันเก้าร้อยแปดสิบ บาท สูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ รถไมล์น้อยแบบนี้นะคะ ไม่ได้มาบ่อยๆนะ แต่ตั้งใจคัดมาให้จริงๆ ฝากกันไว้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้พลอยด้วยนะคะ และที่สำคัญนะ ใครอยู่ไกลดูคลิปนี้อยู่ไม่ใช่ปัญหาค่ะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีให้ทั่วไทยนะคะ จองออนไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ปรึกษาเคสกันก่อนได้นะคะ ก่อนจอง เตรียมเอกสารกันก่อนได้ ก่อนจองนะจ๊ะ ยังไงก็เปิดใจกับ พี เอส Auto ได้ค่ะ ที่นี่เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ